เขาเป็น
สวัสดีครับ วันนี้ผม Quilllavy 69 ยูทูบเบอร์วันนี้จะมาเล่นเกมโดมิโน ซึ่งตอนนี้ผมได้สร้างห้องมาเล่นกัน แล้วก็มีคนมาเล่นแล้ว ชื่อดอนนะฮะ เราจะเล่นจนไม่รู้ว่าเขาจะออกไปเมื่อไหร่ แต่ว่าผมมีตัว สำรอง เขาจั่วเรื่อยๆเลยจังหวะนี้ โอ้โห ผมมีแววว่าผมจะชนะ หรือเปล่านะครับ โอ้โห ตายแน่ครับผม จั่วเพิ่ม จั่วเพิ่ม จั่ว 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 จั่วเพิ่มจนเจอ ตายแน่ครับผม เย้ เย้ โอเค มีอยู่ จั่ว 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 แล้วก็จั่วฮะ จังหวะนี้เจ้าเท่ากันแล้ว จึง จังหวะนี้ฮะ อย่างนี้ก็ได้ครับ ยังไงเขาน่าจะต้องไม่มี มี อย่างนี้ ละกัน เหมือนเขาจะไม่มีนะฮะ รู้สึก ตอนนี้ผมอาจจะเล่นสักประมาณ 2-3 ตา แล้วก็จั่วเพิ่ม จั่วเพิ่ม จั่วเพิ่ม รัวๆ รัวๆเลยนะฮะ จังหวะนี้ ไม่มีสีต่อ ต้องไปสีนี้ นะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เขาก็ต่อตัดทางผม ผมก็ต่อซ้ำ มาต่อสีขาว ผมก็ต่อสีน้ำเงิน ขาวต่อน้ำเงิน ปั๊บ สีม่วง แล้วก็ไม่มีอะไรต่อ ก็จะเป็นสีฟ้ากับสีเขียวนะครับผม ผมจะหมดแล้ว เขาก็จะหมดแล้ว ผมต้องโจเพิ่ม ตายแล้วครับ ตาย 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 เขาหมดแน่ๆ ไม่ โน ตาแรกผมก็ตายแล้ว ไม่ นี่นะ เราจะลงด้วยการ์ดนี้ แล้วเราก็ตามด้วยการ์ดนี้นะฮะ จังหวะนี้ แล้วเขาก็จั่ว จั่วไปแล้ว โอเค เราก็จะวางต่อ เหลือ2ใบแล้ว ไม่ใช่2ใบ 2อันนะฮะ โอ้ ผมก็ต้องจั่วเพิ่ม จั่ว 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 แล้วก็วาง อันนี้เลข4เต็มเลย 4 5 3 8 ใช่ปะ 4 5 3 8 แล้วก็7โอเค วาง เขามีต่อฮะ จังหวะนี้ จั่วอีกครับผม ไม่แน่ ได้อยู่ ได้อยู่ เขาต่อเพิ่ม ผมก็ยังต่อเพิ่ม อี เขาต่อเพิ่มไม่ สีนี้เขาก็ต้องโดนสีนี้สกัด เขาก็จั่ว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 เย่ จั่วเพิ่มไม่ โอเคมีสีขาว นี่ฮะจังหวะนี้อาจจะมีเสียงกระแทกหรือเสียงอะไรนิดหน่อย ได้อยู่ ก็ต้องวางด้วยต่อด้วยอันนี้ เอื้อโจเพิ่ม โอเคได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เขาก็จั่วฮะจังหวะนี้จั่วเยอะเลย ผมจะโดนหรือไม่ไม่โดนโอ้โหผมรอดมาได้อย่างไรเหลือใบสุดท้ายชิ้นสุดท้าย ชนะ
You win!
นี่ หมอเขาคงจะไม่ออกโอ้เขาเริ่มแล้ว เริ่มแบบเดียวกับผมตาที่แล้วเลย วางครับจังหวะนี้ วางฝั่งเดียวไม่มีต่อเขาจัวเพิ่ม ผมก็จัวใบหนึ่งไปแล้วจังหวะนี้ เขาก็จัวจังหวะนี้จะได้หรือไม่โอ้โหเขาได้มาผมก็วางไป วันนี้ผมจะชนะอีกรอบหรือไม่หรือใครจะชนะยังไงอย่างไรเขาก็จัวจัวจัว จะชนะหรือไม่ ไม่ชนะฮะ จัวยัว จัวล้วนๆเลย เอื้อ ไปฮะจังหวะนี้ แพ้แน่ๆหรือยัง โอ้ ขวาง จะมีหรือไม่ ชนะ
You win!
ชนะ2รอบ เอ๊ะ อันนี้ <coughs> ขออภัยฮะ มาแรงที่หลัง ใช่ วาง <laughs> มันเขาจะแพ้ราบๆรัวๆ จังหวะนี้เขาจวดรัวๆเลย ใช่จังหวะนี้ต้องชนะแล้วจัว โดนนะโดนสวนคืน จังหวะนี้เขาก็จัวเขาเต็มมือเลยผมก็จัว เย้ดีมาก ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับกลับมากันต่อ เดี๋ยวผมกัดว่าจะต้องเล่นเป็นตานี้เป็นตาสุดท้ายหรือเปล่า โอเค
You win!
ชนะต่อ เดี๋ยวจะเล่นตานี้อีกตาหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะตัด เดี๋ยวผมจะมาอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับผม ผมมีแววว่าจะต้องแพ้ แล้วก็มีแววว่าจะต้องแพ้ง่ายๆเลย นะครับ หรือเปล่า แล้วครับจังหวะนี้ โอเคได้อยู่ จังหวะนี้
You lose!
อ้ว ผมมีแววว่าจะต้องลงด้วยอันนี้ โอเคได้อยู่ฮะจังหวะนี้ โอเคฝั่งนี้บ้าง เราก็จัว เขาจัวเสร็จผมก็วางต่อ โอ้เขามีผมก็วาง อย่างนี้นะโอเค ข้างล่าง เออ ติดแล้ว แพ้นะ แป๊บครับ โอเคได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งโอเคฮะกลับมากันต่อเขากลับมาแล้วแล้วผมก็ชนะพอดีเลย
You win!
โอ้ผู้ใหญ่ด้วย น่าสงสารเขานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม เสียใจกับ ไม่ใช่เสียใจ ต้อง นะฮะ ต้องขอโทษคุณดอนด้วยที่ไม่ได้บอกเรื่องว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่ นะครับผม งั้น ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะดูไม่ดูกดซับ ไม่กดซับ หรือยังไงไม่เป็นไรขอบคุณครับ แต่ขอยังไงขอให้เข้ามาดูผมก็ดีใจแล้ว ขอบคุณครับ